แอมแอมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาเปิดโรงรถของผมนั่นเองนะเพื่อนๆโรงรถนะครับอันนี้ผมเปิดแค่ Auto Shop เท่านั้นนะเพื่อนๆนี่คือรถสิบคันที่ผมชอบที่สุดในเกม GTA V Online นั่นเองนะครับตั้งแต่มีการอัปเดตมาตั้งแต่ patch แรกสุดนะครับยันใน patch ปัจจุบันที่เป็น Agent of Sabotage นั่นเองนะเพื่อนๆก็นี่คือโฉมหน้ารถที่ผมชอบที่สุดนะครับผมก็เอามาเก็บไว้ที่ Auto Shop นั่นเองนะครับจริงๆอาจจะมีเพิ่มเติมอีกคันสองคันนะครับแต่ว่าในโรงจอดรถของ Auto Shop เนี่ยมันเก็บได้แค่เอ่อสิบคันเท่านั้นเองนะครับผมผมก็เลยเอามาเท่าที่มันเอามาได้นะครับอ่าก็จะโฉมหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าบางคันเนี่ยก็อาจจะเป็นรถที่เอาออกไปแล้วนะครับบางคันก็ยังมีขายอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับอันดับแรกนะเพื่อนๆก็คือเจ้า Comet เอส ทู นะครับรูปทรงเขาอะไรเขาผมว่ามันเป็นช่วงแบบรอยต่อในตอนที่ patch ของ Auto Shop ครับใน patch Tuner เนี่ยมันมาเนี่ยผมค่อนข้างจะชื่นชอบมากๆเลยนะสำหรับ Comet เอส ทู นะครับผมเล่นไม่ทันนะผมพูดตรงๆผมเล่นไม่ทันนะครับผมมาทันใน patch The Contract นะครับตอนที่ ด็อกเตอร์ Dre มานั่นเองนะแต่ว่าผมคือตอนที่มองไปที่ร้านค้าแล้วเห็นแบบ แบบอยากซื้ออ่ะคือคันนี้มันขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆนะครับที่ผมอยากที่จะซื้อมาขับนั่นเองนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยเขาทำ Porsche หรือว่า Comet เอส ทู เนี่ยผมว่ามัน ทำมาทำมาได้ขับลำบากไปหน่อยผมว่ามันขับลำบากอ่ะเออจริงๆนะครับเหมือนทำช่วงล่างค่อนข้างแย่ทั้งที่ในชีวิตจริงอ่ะรถเขาดีมากๆนั่นเองนะเออผมก็เลยค่อนข้างจะสงสัยนะครับว่าทำไมว่าทำไมเขาถึงแบบทำให้มันดูหนักขับยากอะไรอย่างนี้นะครับก็จะไม่ค่อยเห็นผมขับเพราะว่าผมชอบเขาแค่รูปทรงละกันนะครับการขับเขาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในในในความคิดของผมนะผมว่านะแม่งผมว่าเกมทำมาแย่ไปหน่อยก็ใส่สีดำนะครับผมเป็นสีที่ผมชอบที่สุดในเกมนั่นเองนะครับก็เป็น Ultimate Black เลยนะครับก็ใช้เป็นสีดำแบบสีครูนะครับมันก็จะดำแบบดำกว่าสีดำปกตินั่นเองนะครับล้อก็ให้มันคล้ายๆกับเอ่อปอร์เช่นิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ลายเข้าไปเป็น Comet เอส ทู นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะชื่นชอบสำหรับเจ้ากบนะค่อนข้างจะสวยงามมากๆนั่นเองนะครับคันต่อมานะครับผมคือเจ้า แอล วาย เอ็น เอ็กซ์ นะครับเป็นรถที่นอกกระแสมากๆนะครับผมสำหรับเจ้า Ocelot แอล วาย เอ็น เอ็กซ์ นะครับเป็นรถที่เอาออกจากเกมไปแล้วแต่ผมก็ยังชื่นชอบเขาอยู่นะครับก็พยายามแต่งให้ไม่เหมือนใครเพราะว่าผมชอบสไตล์แบบนี้นะครับชอบมากๆเล่นกี่ ไอ ดี ผมเล่นมา หกเจ็ด ไอ ดี ก็คือมีทุก ไอ ดี นะครับสำหรับเจ้า แอล วาย เอ็น เอ็กซ์ นะค่อนข้างชื่นชอบมากนะครับตั้งแต่ก่อนมันออกนะตั้งแต่ก่อนมันออกจากร้านค้าเนี่ย ผมก็ยังชื่นชอบมันอยู่นะครับคือเอาออกไปแล้วก็ยังชื่นชอบนะครับเป็นรถที่ขับบ่อยอยู่นะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาคืออัพ House Work ไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะเน้นขับสวยๆงามๆนะครับแล้วก็เอ่อจริงๆขับไม่แย่นะผมพูดตรงๆไม่แย่เสียงท่ออะไรค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำไปนะครับเป็นรถที่หลายๆคนนะครับไม่ค่อยขับนะเป็นรถนอกกระแสมากแต่ผมชอบนะจริงๆตรงไอ้กระจังหน้ามันเนี่ยเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับพอเปลี่ยนทีนึงนี่คือเหมือนเหมือนเปลี่ยนรถเลยนะเออลองไปเปลี่ยนดูได้นะครับค่อนข้างจะสวยงามนะสำหรับเจ้า แอล วาย เอ็น เอ็กซ์ นะครับชื่นชอบมากเลยรถไม่ไม่แย่นะช่วงล่างต่างๆก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ชีวิตจริงนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะแต่ค่อนข้างสวยงามนะครับก็ สะสมมานานแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ยังสะสมอยู่เหมือนเดิมนะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ว่าอาจจะเอาออกไปขับน้อยในช่วงนี้นะ เพราะว่าในช่วงนี้ไอ้ How Social Work อะตั้งแต่อัพ patch เป็น Enhance อะมันมาไง มันแรงกว่า มันใช้ทำภารกิจได้จริงอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะไปเน้นรถที่อัพ How Social Work มากกว่านั่นเองนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ขับเขาแล้ว คันนี้เป็นคลาสสปอร์ตนั่นเองนะ เหมือนกับ Comet เอส ทู นะมันชื่นชอบมาก หน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะคันต่อมานะครับผมคันนี้คือตลอดกาลนั่นเองนะครับ คันนี้คือ เซเว่นเจ็ดศูนย์ นะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆทันกันไหมนะ ผมอะคือตอนที่เล่นอ่า จี ที เอ เนี่ย คือคันนี้มันก็มานานแล้วนะครับสำหรับเจ้า เซเว่นเจ็ดศูนย์ หรือ Aston Martin เนี่ย คือเห็นครั้งแรกนี่รู้เลยว่าเป็น Aston Martin นะครับ เพราะว่ารูปทรงมันเป็นเอกลักษณ์นะครับ Aston Martin นะไม่ว่าจะข้างหลังนะครับ ข้างๆข้างหน้านะครับก็น่าจะสวยงามนะครับ ผมว่าคันนี้ออกแบบมาดีมาก มากที่สุดในบรรดา Aston Martin ที่ผมเคยเห็นมานะครับ ในเกมที่เขามีนะไม่ว่าจะผมเคยเห็นพวก Spectre อะไรเงี้ยที่มันตีโป่งร้านเบนนี่อะไรเงี้ยผมว่าผมก็ยังไม่ถูกใจเท่า เซเว่นเจ็ดศูนย์ นะครับ เซเว่นเจ็ดศูนย์ นะเพราะว่าผมคือดีที่สุดแล้วในความคิดนะ ในสำหรับ Aston Martin นะครับคันนี้เป็นคลาสสปอร์ตนะครับ ขับก็ไม่ได้แย่แรงไหมก็กลางๆไม่ได้แรงแบบโดดมากนะครับ ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ารูปทรงล้วนๆเลยที่ทำให้ผมซื้อเข้ามานะครับคันนี้ก็สะสมคล้ายๆกับ เอ วัน เอ็กซ์ กันแหละก็มีเกือบทุก ไอ ดี ที่เล่นนะครับค่อนข้างชื่นชอบนะ แล้วก็เป็นรถ rare เช่นกันนะครับสำหรับเจ้า เซเว่นเจ็ดศูนย์ นะ จริงๆ ที่สิ่งที่ทำให้ผมชอบน่าจะเป็นเอ่อไม่รู้เพื่อนๆเคยดูไหมนะครับ น้องๆหนูๆแบบว่าในยุคใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าเคยดูพจน์พาซ่าไหมนะผมอะเคยดูตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็เคยเห็นเขารีวิวคันนี้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วผมก็ยังตาตึงใจคันนี้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แต่งแบบเขานะ แต่ว่าผมก็ชื่นชอบแล้วก็ยังสะสมมายันวันนี้ แล้วก็จำความรู้สึก feeling ตอนที่เราดูตอนเด็กๆได้นั่นเองนะฮะผมก็เลยยังสะสมไว้อยู่สำหรับเจ้า เซเว่นเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ยังเอาไปขับบ้างแต่น้อยมากๆ เพราะว่ารถอาจจะไม่ได้แรงมาก ทางเลี้ยวเวลาเลี้ยวเนี่ยลำบากนะครับ เห็นรูปทรงแบบเหมือนจะดีนะ แต่ว่าจริงๆเวลาเลี้ยวอะไรก็อาจจะมี ผมว่าขัดใจอยู่นะครับ เวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีสะบัดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถสไตล์นี้นะฮะ คันต่อมานะครับ คันนี้คือคันนี้ผมไม่ได้ชอบตอนแรกอะผมไม่ได้ชอบเพราะหน้าตานะครับ แต่ว่าเอ่อชอบเพราะว่าแม่งขับโคตรดีครับ ตอนแรกนะ ชอบเพราะว่าขับดีมากนะครับ อันนี้คือ Paragon R นั่นเองนะเพื่อนๆเออ จริงๆอ่ะหลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ยพี่ไปไปขับ Paragon S ไม่ดีกว่าหรอ Paragon S ดีกว่าแรงกว่ามี Active Spoiler นะ คือมีดีกว่าคันนี้เกือบทุกอย่างนะครับ แต่ว่าผมยังชอบในหน้าตาของ Bentley เอ่อตัว Continental ตัวนี้อยู่นะครับ ผมชอบหน้าตาแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็เอ่อ การขับขี่ผมว่า Paragon R ตัวเนี้ย ผมยังรู้สึก feel good มากกว่าขับ Paragon S นะครับ Paragon S ไม่ใช่ไม่ดีนะ ในสัปดาห์นี้ก็มีการลดราคาด้วย คือดีกว่าแรงกว่าแน่นอน แต่ว่าผมยังชอบคันนี้มากกว่านั่นเองนะ ผมเนี่ยเอาไปลงสนามค่อนข้างบ่อยมากๆ เพราะมันขับดีมากนั่นเองนะครับ เป็นรถที่เวลาขับเนี่ยเห็นตัวรถอย่างนี้นะ แม่งไม่หนักครับ แม่งค่อนข้างเบาเลย แล้วผมชอบมากเวลามันมันมันเวลาขับแล้วมัน feel good มากนะครับ แล้วก็ ที่รถรถมันดูเหมือนจะหนักนะ แต่มันเบาครับเวลาขับจริงนะ แล้วเวลาเราเล่นในสนามเนี้ย สมมุติว่าในจังหวะที่เราต้องเลี้ยวแล้วชนคนอื่น หรือว่าคนอื่นมาชนเราอย่างเงี้ย คือรถมันไม่เป๋นะ คือรถมันแข็งมากนะครับ รถมันโคตรแข็งเลยนะครับ คือแม่งโคตรดีนะ จริงๆมันมีตัว Paragon R ที่เป็นตัว Armor นะครับ ที่เราได้จากภารกิจ Miss Baker ใช่ไหมแต่ว่าผมอะชอบตัวธรรมดามากกว่านะ คือตัวนั้นกันระเบิดได้ก็จริงนะ แต่ผมชอบตัวที่มันเรียบๆแบบนี้นะครับข้างๆ ถ้าเป็นตัว Armor เนี่ยข้างๆมันจะแบบมีนูนๆขึ้นมานะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ชอบแบบนี้นะก็ก็คันนี้เป็นรถคันแรกแล้วกันที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคกับการขับของเขา แล้วก็ยังเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ ก็ค่อนข้างจะชื่นชอบไปเลย ทุกวันนี้กลายเป็นชอบคันนี้มากๆนั่นเองนะครับสำหรับ Paragon R นะ แต่ว่าผมจะเน้นไปทางลงสนาม เวลาขับบนถนนใน free mode ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมไปเน้นรถที่แบบมันแรงๆไปแล้วไง ก็คันนี้ก็อยู่ในระดับเกณฑ์ที่ว่าอยู่ในระดับแรง แต่ว่าไม่ได้แรงเวอร์อะไรเงี้ยเหมือนพวก Neo B ในช่วงหลังนะครับ หรือว่า Banshee จี ที เอส อะไรเงี้ยพวกเอ่อ Weaponize Ignis เนี่ยมันแรงเวอร์ไปไอ้พวกนั้นนะครับมันแรงเวอร์เลย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ขับคันนี้แหละนะครับ แต่ก็ก็ยังชื่นชอบแล้วก็ยังสะสมไว้อยู่นั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับผมก็คือเจ้าเวเลเลอร์นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นบาวาโดเวเลเลอร์นะครับเป็นรถนอกกระแสเลยนะครับเป็นรถที่ผมค่อนข้างชื่นชอบ อันนี้คือแม็กเดิมผมไม่ได้แต่งนะ นี่คือแม็กเดิมที่เขาให้มาผมว่ามันสวยมากลงตัวนะครับคันนี้จริง ๆ ตอนแรกอะผมไม่รู้จักยี่ห้อเลยพูดตรงๆไม่รู้จักยี่ห้อเลยบังเอิญซื้อมาแล้วโอ้โหดันชอบครับ ชอบตั้งแต่ภาคที่แบบก่อนยังก่อนยังไม่แยกแบบเป็น Enhanced หรือ Legacy นะชอบมากคันนี้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้เอามาขับเพราะว่ามันไม่แรงนะครับ มันไม่แรงแบบแรงจ๋าๆคือหน้าตาเขาดีอย่างเดียวนะครับคันนี้นะแต่ขับดีใช้ได้นะคันนี้คือเหมือนในชีวิตจริงน่าจะเป็นพวก ที วี อาร์ นั่นเพื่อแบบยี่ห้อนะยี่ห้อของ ที วี อาร์ นะครับยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ผมเคยเห็นเขาเฉพาะตอน test รถนะเวลานั่งดูในรายการของต่างประเทศนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับเพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับก็แหมค่อนข้างสวยงามนะผมอยากให้เพื่อนๆลองไปหาข้อมูลดูสำหรับคันนี้นะครับสวยงามนะแล้วก็ขับค่อนข้างโอเคเสียงเพราะมากนะครับเป็นรถที่ไม่เหมือนใครนะครับเป็นรถที่ใครๆเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเวลาผมเอาไป meeting เนี่ยคือเป็นรถที่แบบมีคนถามประจำว่าเฮ้ยคันนี้อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือประจำนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่แปลกตานะครับไม่ค่อยเหมือนใครไม่ค่อยมีใครขับนั่นเองนะครับคันนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปสะสมนะครับอันนี้เป็นรถ rare แล้วนะก็ไปหาซื้อคนที่เขามีได้นะครับหรือว่าก็รอ แอล เอส หรือไม่ก็พี่เหม่งเอามาขายเงี้ยผมก็ไม่ได้ซื้อใครมานะครับอันนี้ก็รอพี่เหม่งหรือว่า แอล เอส เนี่ยจำไม่ได้แล้วก็ซื้อมานะครับแล้วก็เอามาแต่งเป็นสีดำแบบตามที่ผมชอบนะแต่งสไตล์เดียวกับที่ผมชอบนะครับก็ค่อนข้างสวยงามท่อเนี่ยปรับได้นะครับจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นท่ออันเดียวอย่างนี้นะครับอันนี้ผมแต่งให้มันเป็นแบบนี้เองแบบอยากแต่งให้มันไม่เหมือนใครหน่อยนะครับไหนๆรถมันก็ไม่เหมือนใครและก็แต่งให้ไม่ไม่เหมือนใครไปเลยนะครับสวยงามสวยงามคันนี้ผมชอบมากๆเลยนะก็เลยเอามาวางโดดๆเลยนะครับ อ่าหลายๆคนถ้าอยากลองขับนะครับก็ไปหาซื้อกับคนที่เขามีได้เลยนะคันต่อมาเลยครับผมอันนี้ไม่ต้องสาธยายเยอะมั้งอันนี้ โอ้หลายๆคนนี่แบบเป็นลูกรักแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เล่นรถเนี่ยในเกม จี ที เอ นะแม่งขับคันนี้ครับ <laughs> คันนี้คือ Italy จี ที โอ นั่นเองนะเพื่อนโอ้โหเป็นรถที่แบบว่าสายของ Ferrari นะครับแต่คันนี้ตอนแรกกับผมไม่รู้ว่ามันขับดีหรอกเอาจริงๆนะไม่พูดจริงๆเลยไม่รู้ว่ามันขับดีซื้อเพราะว่าหน้าตามันคล้ายกับ Ferrari แปดหนึ่งสอง นั่นเองนะครับก็ผมเป็นคนที่ชอบ Ferrari แปดหนึ่งสอง นะครับอันนี้ก็เป็นป้ายทะเบียนแรนะครับได้มาตอนที่ไอ้มันจะมีช่วงที่ Salvage Yard นะครับ Salvage Yard เนี่ยเขาเคยแจก จี ที โอ รอบนึงนะครับพร้อมกับป้ายทะเบียนแบบไอ้ป้ายทะเบียนสีม่วงๆแรๆนะตอนก่อนผมก็ใช้คันนี้เป็นสีม่วงนะก็มาเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับแล้วก็มีคู Ferrari แปะข้างรถนะครับเป็นรถที่ผมชอบมากๆขับโคตรดีคือคันนี้แม่งแบบถ้าไม่มี Neo B นะคันนี้แม่งไร้ที่ตินะครับถ้าคุณยังเล่นในภาค Legacy เนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ยังไร้ที่ติอยู่นะครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นในภาค Enhanced เนี่ยคือมันมี Neo B ที่มันไปอัพ How Sexual Work ได้อย่างเงี้ยคือการขับเขาดีเหนือกว่า Italy จี ที โอ ไปแล้วนั่นเองนะครับไม่ว่าจะการขับเบรกหรือว่าการเลี้ยวนะครับหรือว่าโอ้โหความเร็วเนี่ยขึ้นเหนือกว่าเกือบทุกด้านนะครับแต่ถ้าในอนาคตนะครับเขามีการอัพ How Sexual Work เนี่ยผมอยากให้ จี ที โอ เนี่ยติดหนึ่งในนั้นนะเพราะว่าผมชอบมากๆทั้งหน้าตาเขาอะไรเขานะครับเมื่อก่อนก็จะเห็นว่าผมใช้คันนี้ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับแม่ผมชอบมันมากๆเลยนั่นเองนะโดยเฉพาะไฟข้างหลังเนี่ย สวยงามนะครับเวลาขับทีไรก็ feel good แรงโอ้ขับในเมืองไม่ต้องพูดถึงแม่งโคตรดีนะครับคันนี้แม่ง ให้ feeling โคตรดีครับเสียงท่ออะไรต่างๆก็ค่อนข้างดีนะครับก็เป็นรถที่ผมแนะนำนะยังมีขายที่ร้าน Legendary นะก็มาใน patch ของ Arena War นะก็คือมานานแล้วนะครับผมก็คือนานแล้วล่ะแต่ว่าชอบค่อนข้างชอบนะครับ แม่คันนี้ผมก็ แบบมันตาตึงใจจริงๆอ่ะคือผมใช้งานจริงๆนะแล้วผมก็ชอบมันจริงๆนะครับแล้วก็ชอบในแบรนด์ในชีวิตจริงของเขาด้วยนั่นเองนะครับก็นี่ฮะก็กลายเป็นรถสะสมของผมไปนะครับก็ทุกวันนี้ก็เอามาเก็บแล้วไม่ค่อยได้ขับเพราะว่าขับแต่ของ House Work อย่างเดียวนั่นเองเนี่ยคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Turismo Classic นั่นเองนะเพื่อนๆหรือว่า เอฟ สี่สิบ นะครับผมหรือว่า Ferrari นั่นแหละนะครับชอบมากนะครับในตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยแบบมีพวกโปสเตอร์นะครับแต่ว่าเป็นโปสเตอร์ของ เอฟ สี่สิบ คันสีแดงๆนะแปะอยู่แบบแปะอยู่บนแบบหัวที่นอนอะไรอย่างเงี้ย ชอบนะครับแบบตอนเด็กๆไปดูนิตยสารแบบว่าหนังสือทีไรเนี่ยก็ยังเห็นคันนี้อยู่ในหน้าแรกๆของนิตยสารประจำนะครับคือมันเหมือนตาตึงใจกับเขาไปนะครับในตอนที่ เอฟ ห้าสิบ มาผมก็ยังชอบ เอฟ สี่สิบ นะเห็นในประเทศไทยเนี่ยมีจริงๆด้วยนะสีดำเนี่ยแล้วก็มีสีอื่นอีกป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมเคยเห็นสีดำในตาม YouTube นะสวยงามมากผมแล้วผมก็ยังชื่นชอบนะครับก็เลยเอามาแต่งเป็นรถในเกมไปนะครับแล้วก็ยังขับอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้อัพ How Work ได้นั่นเองนะครับดูข้างหลังครับนี่ก็จะมีโลโก้ How Work นะเป็นรถที่ผมขับอยู่นะครับค่อนข้างชื่นชอบเลยทีเดียวในเกมเนี่ยมันแรงมากในดั้งเดิมมันก็แรงมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ทางเลี้ยวเนี่ยเขาอาจจะสู้แบบพวกชีต้าคลาสสิกอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเออ แม่แต่ว่าคันนี้แม่งโอ้โหพออัพ How Social Work นี่คือโดดเลยนะทิ้งคันอื่นๆในแบบว่า Sport Classic นะครับด้วยกันเลยนะคันนี้นี่คือแบบโดดเด่นมากนะครับแม่แรงด้วยขับดีนะครับแต่ว่าพออัพ How Social Work นะผมบอกเลยว่าไอ้การขับดีนี่คือหายหมดเลยนะคือแม่งกลายเป็นเน้นแรงไปแบบโดยปริยายเลยอะแต่ช่วงล่างรถมันค่อนข้างดีนะแต่เวลาเลี้ยวแรงๆผมบอกเลยว่าด้วยมันจะเป็น Sport Classic นะครับมันจะยังสู้พวกรถสปอร์ตหรือซุปเปอร์คาร์ไม่ได้นะผมว่านะเออมันอาจจะมีปัญหาตรงนั้นนะครับแต่ถ้าใครเน้นแค่ความแรงหรือว่าชอบแนวสายคลาสสิกเหมือนกับผมเนี่ยผมก็แนะนำคันนี้นะครับเพราะน่าจะสวยงามแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับซุปเปอร์คาร์ก็สู้เขาค่อนข้างยากนะผมบอกเลยคันนี้แนะนำนะครับเป็นยังมีขายนะยังมีขายไม่ได้เอาออกเพราะว่าคันนี้ขายดีเป็นอันดับต้นๆของ Sport Classic เลยก็ว่าได้นะผมว่านะเพราะว่ามันแรงมากๆโดยดั้งเดิมนะครับถ้าใครเล่นภาค Legacy ก็ลองได้นะหรือใครมาเล่นภาค Enhanced เนี่ยแนะนำให้เอาไปอัพ How Social Work นะคือแรงมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับผมคันนี้จะออกแนว muscle car หน่อยนะครับแต่ว่าผมชอบนะครับคันนี้คือ Rabbit จี ที Classic นั่นเองนะครับก็มาขายหลายรอบแล้วมาวนขายร้านพี่เม่งบ้าง แอล เอส บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็สะสมมานานแล้วนะครับไปขออันนี้ไปคือไปขอซื้อคนอื่นมาเลยนะจำไม่ได้แล้วว่าไปขอซื้อน้องคนไหนมานะครับถ้าน้องดูอยู่ขออภัยด้วยนะครับไปขอซื้อเข้ามานะฮะกำลังจะสวยงามนะครับแล้วก็เอามาแต่งเองนะตอนแรกน้องเอาเป็นสีแดงมั้งผมว่ามาเปลี่ยนเป็นสีดำผสมกับอ่าเป็นลายคาดขาวแบบนี้นะครับภายในผมยังใส่สีแดงนะเพราะผมชอบนะคลาสสิกใส่สีแดงผมว่าแม่งแม่งเจ๋งดี <laughs> เออมันดูมันดูเจ๋งดีนะครับเออค่อนข้างสวยงามนะครับรถเนี่ยแต่คันนี้เป็นคลาสสปอร์ตคลาสสิกนะบอกก่อนนะไม่ใช่คลาส muscle car นะครับยกล้อไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นรถที่ขับดีมีครั้งหนึ่งที่ทำไมผมถึงชอบคันนี้นะมีครั้งหนึ่งผมเคยเอ่อไปแข่งรถแล้วแม่งแบบคือคันนี้มันอยู่ในโรงรถผมอยู่แล้วนะครับคือผมแต่งมาแบบแต่งแต่งไปงั้นอ่ะก็คิดว่ามันเหมือน muscle car คันอื่นๆนะแต่ว่าบังเอิญตอนนั้นนะผมไปแข่งรถนะครับไปแข่งรถตาม meeting นี่แหละแล้วสปอร์ตคลาสสิกคันอื่นมาโดนจองหมดแล้วแล้วผมก็เลยแบบเฮ้ยเอ้าคันนี้ไม่สปอร์ตคลาสสิกได้ไงวะอะไรเงี้ยไปไปแวะดูในโรงรถไงแล้วก็เลยหยิบคันนี้มานะครับเจ้าของงานก็งงๆนะว่าเฮ้ยคันนี้แม่ง muscle car หรือเปล่านะ คันนี้ แม่ท้ายผมชนะมาเยอะมากนะครับคือมันขับดีมากในสปอร์ตคลาสสิกนะขับดีโคตรๆนะครับคือคนละ feeling กับ muscle car คุณเคยขับ muscle car หน้าตาแบบเนี้ยแบบยังไงมาก็ตามอ่ะคือคุณมาขับคันนี้นะคือคนละ feeling เลยผมบอกเลยแล้วเป็น จี ที Classic นี่คือทำรถดีมากนะครับขับดีแรงนะครับมีครบทุกอย่างนะครับแต่เสียดายที่อัพ How Social ไม่ได้นะผมก็อยากให้คันนี้เป็นหนึ่งในคันที่อัพได้นะครับเพราะว่าผมชอบขับมากๆนะครับแต่ว่าที่ไม่ค่อยเห็นผมเพราะว่าผมไม่ค่อยทำคลิปและขับคันนี้สักเท่าไหร่ไงก็เลยอาจจะไม่เห็นในตรงนั้นนะฮะ สวยงามนะครับคันนี้นะผมชอบผมชอบมากนะครับเนี่ยดูดิสวยงามรถแม่งก็สวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขับดีโอ้โหคันนี้ครบเครื่องอ่ะแบบช่วงล่างเหมือนแบบพวกรถสปอร์ตอะครับอันนี้อันนี้ผมกล้าอวยนะมันช่วงล่างมันเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับแต่คันนี้เป็นรถแรงนะใครอยากได้นะครับก็ไปหาซื้อจากคนอื่นนะครับหรือไม่ก็ แอล เอส หรือไม่ก็รออ่าพี่เหม่งเอามาขายนะครับประมาณนี้สำหรับเจ้า Rabbit จี ที Classic นะครับราคาก็ไม่น่าจะเกินล้านนะฮะ ครับต่อมานะครับอันนี้เป็นรถที่ เอ บี ซี ครับค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วผมก็ชอบ <laughs> ผมชอบมากๆเลยสำหรับเบนซ์ตัวนี้นะครับคันนี้คือเจ้า Fezer นั่นเองนะครับ Benefactor Fezer นะดูดิ รถไม่เหมือนใครนะจริงๆตอนผมเล่น จี ที เอ ออนไลน์ครั้งแรกๆเนี่ยผมเห็นคันนี้ขับบนท้องถนนบ่อย หน้าตาเนี่ยคือแม่งโคตรดีนะแต่ผมแค่งงว่าเฮ้ยทำไมเกมแบบเอาคันนี้เอามาปล่อยแบบเป็นรถ เอ็น พี ซี แบบโอ้โหแม่งดูกลายเป็นแบบเหมือนของแบบราคาแบบราคา low เลยอะเออแม่งเหมือน low low class เลยอะเออแต่ผมชอบมากเลยนะผมว่าผมก็ยังสะสมอยู่ผมผมไม่ค่อยขับเพราะว่ามันขับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะมันขับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับแล้วเขาตีโป่งมาเนี่ยสวยมากนะครับท่อออกข้างๆอันนี้ผมไม่ได้แต่งนะคือทางมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไอ้โป่งพวกนี้ผมไม่ได้แต่งนะคือดั้งเดิมรถแม่งเป็นอย่างนี้เลยแม่งเท่ครับแต่งได้แค่บางอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่งน้อยมากๆนะครับรถสมัยก่อนนะดูดิข้างในก็ยังย้อมแมวอยู่เลยนะผมชอบมากนะก็เลยยังสะสมอยู่นะครับรถราคาไม่แพงนะครับคันนี้ประมาณแสนต้นๆแสนกลางๆนะครับประมาณนั้นนะแต่แล้วก็ผมซื้อมาจากอ่าพี่เม่งนะครับคันนี้นะสำหรับเจ้า Fezer นะครับเป็นรถที่ชอบมากๆนะครับดูดิเป็นแม่งเขาออกแบบมาดีอ่ะคันนี้ผมว่ามันออกแบบมาดีมากนะขาดอย่างเดียวนะครับไหนๆก็เป็นรถเก่าแล้วแต่คันนี้มาตั้งแต่ยุคยุคแรกเลยก็ว่าได้นะตั้งแต่ทำ จี ที เอ ห้า เลยนะครับผมอยากให้เขาอัพ How Social Work ได้นะถ้าอัพได้เนี่ยคันนี้แม่งเดือดมากนะครับคันนี้สวยงามนะครับดูดิ แม่งผมชอบมากเลยอ่ะผมแนะนำนะหลายๆคนนะครับอยากรู้ว่ามันเป็น feeling ไงก็ไปขโมย เอ็น พี ซี ขับได้นะครับแถวในเมืองนะ เอ็น พี ซี ผมเห็นขับบ่อยมากนะครับ ก็แต่ว่าทำประกันไม่ได้นะเพราะราคามันเกินแสนนะแนะนำนะฮะก็รอซื้อก็ได้หรือไม่ก็ไปขอซื้อคนอื่นเขาเอานะครับคันนี้สวยงามสวยงามนะครับขับก็พอโอเคนะครับความเร็วก็ไม่ขี้เหร่แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะในการเลี้ยวการอะไรนะครับเพราะด้วยรถมันแบบดูดิค่อนข้างเตี้ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยค่อนข้างเตี้ยอยู่นะครับแบบเกือบจะสไตล์สนามอยู่แล้วนะ แต่คันนี้ผมก็เน้นจอดโชว์นะครับไม่ค่อยได้ขับสักเท่าไหร่นะสำหรับเจ้า Fezer นั่นเองนะครับคันสุดท้ายนะครับคันนี้คือเจ้า Versilis นะครับเป็น Sport Classic อีกแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ป้ายทะเบียนแดงนะครับผมไปขอซื้อคนอื่นเข้ามานะมีน้องในดิสนะครับใจดีก็ขายให้นะครับตอนนั้นตอนนั้นพี่เหม่งยังไม่เอามาขายนะแล้วก็ แอล เอส ยังไม่มีขายนะครับผมก็เลยแบบว่าไปขอซื้อเขามาก่อนนะ ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็มาแต่งสีดำเองเปลี่ยนแม็กใหม่นะครับเปลี่ยนข้างหน้าใหม่นิดหน่อยนะครับเป็นรถที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับผมไม่เคยรู้หน้าตามันหรืออะไรนะจริงๆซื้อไปอย่างนั้นเองเอาพูดตรงๆอ่ะซื้อไปอย่างนั้นเองเหมือนกันเหมือนกับรอบที่แล้วเลยแต่ว่าดันขับดีซะอย่างนั้น <laughs> แล้วเราก็ขับมาเรื่อยๆจนแบบเฮ้ยเราถูกใจเสียงว่าอะไรอย่างเงี้ยเสียงแม่งแบบเป็น วี แปด จริงๆเลยนะครับแม่งเพราะจัดนะครับแล้วก็ ขับดีหน้าตาไม่เหมือนใครนะครับดูดิหน้าตาไม่เหมือนใครแล้วก็พยายามแต่งแบบให้เราแบบเป็นสไตล์ของเราแบบในแบบที่เราชอบนะเป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่เวลาผมเอาไป meeting ก็คนก็ถามหาคันนี้นะว่าเอ้ยมันมันเอ้ยมันมันโกงมาหรือเปล่าว่ามันขับดีจริงนะรถมันนิ่งมากนะครับอยากให้ลองไปหาซื้อดูนะครับคันนี้คือนิ่งจริงๆขับดีด้วยแล้วดันนิ่งอีกโอ้โหแม่งครบเครื่องจริงๆสำหรับเจ้า Versilis นะครับ แม่งดีอ่ะผมชอบมากเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ เสียง วี แปด เลย เห็นปะ โอ้โหเสียงแม่งแบบตุ๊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 บมาเลยครับเป็น วี แปด มาเลยนะผมชอบมากนะสำหรับเจ้า Versilis นะครับแม่อยากแนะนำนะครับเพื่อนๆนะลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับขับดีนะครับใช้ได้แล้วก็แต่ว่าเป็นรถแรงนะก็ต้องหาซื้อคนอื่นนิดนึงนะครับหรือไม่ก็รอ แอล เอส หรือไม่ก็รอพี่เหม่งเอามาขายนั่นเองครับก็ทั้งสิบคันนะครับจริงๆก็ยังมีอีกสองคันที่ผมชื่นชอบนะครับอย่างเจ้า ที ยี่สิบ นะครับจริงๆผมก็ชอบนะเป็นรถที่ขับดีนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบ McLaren นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะชอบ ที ยี่สิบ เป็นพิเศษเลยนั่นเองนะเสียงท่ออะไรในเกมก็ทำได้ค่อนข้างจะเพราะมากๆนะครับแล้วก็อีกคันนึงนะครับในลูกรักคันใหม่เลยอย่างที่ผมบอกไปเคยทำคลิปไปแล้วนะคันนี้คือ Weaponized Ignis นะครับก็อ่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้นะครับแต่ว่าในคลิปที่มันผ่านมาเนี่ยผมเล่นโคตรบ่อยไม่ว่าจะไปเล่นออสการ์เล่นด็อกเตอร์เดรเล่น โอ้โหไฮต่างๆเนี่ยผมใช้โคตรบ่อยนะครับคันนั้นน่าจะใช้บ่อยที่สุดแล้วณปัจจุบันนะครับชอบมากๆนี่ครับอีกสองคันน่าจะเป็นลูกรักของผมก็มีแค่ ที ยี่สิบ กับ Weaponized Ignis นะผมก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณสักสิบสองคันนะครับณปัจจุบันนะที่ยังชื่นชอบนะครับก็รอดูรถใหม่ๆนะครับผมที่กำลังจะอัพเข้ามานะครับแล้วก็จะมีรถคันไหนเอ่อที่น่าสะสมอีกผมอาจจะย้ายที่เก็บนะผมอาจจะไม่ได้เก็บที่ Auto Shop นะครับถ้ามีรถในอนาคตแบบที่เราชอบอีกก็อาจจะเอาเปลี่ยนไปเป็นเอเจนซี่หรืออาจจะไปเปลี่ยนไปเป็นที่อื่นนะครับที่เก็บรถได้มากกว่านี้นั่นเองนะปัจจุบันก็ยังแค่สิบ สิบเอ็ด สิบสองคันนะครับมันก็เลยแบบยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบแบ่งกระจายกระจายกันไปเก็บก่อนนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอันนี้ก็สำหรับคนที่ขอมานะครับผมก็จัดให้แล้วนั่นเองนะฮะโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย